อย่างที่ทุกคนรู้กัน นายกอนุทิน ได้แต่งตั้งวรภัคธัญวงศ์ขึ้นนั่งรมช.คลังคนล่าสุด มันก็ดูเหมือนแต่งตั้งคนเข้ามานั่งเก้าอี้ที่แสนธรรมดาใช่ไหม แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า คนนี้เคยมีชื่ออยู่ในบอร์ด BIC Group กลุ่มทุนใหญ่ของยิ้มเรียก นักธุรกิจชาวกัมพูชาที่ต่างประเทศเรียกว่าเจ้าพ่อสแกมเมอร์ ถามจริง คนประเภทนี้ขึ้นมาคุมคลังไทยมันดีเหรอครับ เพราะ BIC Group เนี่ยไม่ใช่กลุ่มทุนเล่นๆ มีข่าวว่าพัวพันกับฟอกเงินแก๊งคอลเซ็นเตอร์ธุรกิจมืดข้ามชาติเต็มไปหมด แล้วชื่อวรภัคก็ไปโผล่อยู่ในบอร์ดที่ปรึกษาเฉยเลย คือแบบคนจะมาเป็นรมช.คลังควรต้องสะอาดกว่านี้ไหม ยุคนี้ไม่ต้องสนแบ็คลิสต์ขอแค่นายกอนุทินถูกใจก็พอ หรือว่ามีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นที่เกี่ยวกับผลประโยชน์แบบเทาๆ แน่นอนครับ วรภัคต้องออกมาปฏิเสธอยู่แล้ว บอกว่าไม่เคยรับผลประโยชน์ไม่ได้ทำงานกับ BIC จริงๆ แต่แล้วชื่อไปโผล่บนเว็บเขาได้ไงล่ะครับพี่ อยู่ดีๆ เขาเอาชื่อคุณไปใส่ฟรีๆแบบนั้นเหรอ แล้วถ้าไม่มีอะไรจริงทำไมเว็บไซต์ BIC ต้องรีบลบชื่อออกหลังข่าวหลุด ยิ่งลบก็ยิ่งน่าสงสัย เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การแต่งตั้งคนธรรมดา แต่มันคือการเอาคนที่มีเงาเชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์มาดูแลกระทรวงการคลังของประเทศ คำถามคือคนไทยควรยอมไหมที่อนุทินตั้งคนมีประวัติแบบนี้เข้ามานั่งดูแลเงินของประเทศ